เตือนแล้วอ่ะนะ เชียร์ลิเวอร์พูลต้องทำใจ ไม่ได้ผิดหวังกับ ผลการแข่งขันเท่าไหร่นะครับ คือ รู้ว่า JK จะจัดตัว แบบไหนนะครับ เพื่อให้นักเตะ ทุกคนนะครับ ทั้งตัวจริงตัวหลักตัวสำรองดาวรุ่งอะไรเนี่ย มันมีสภาพความฟิตมีความสดในการลงเล่นในแต่ละรายการนะครับ ก็อย่างที่หลายคนคงทราบกันไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนตูลูส ที่ฝรั่งเศสก็แพ้มาแบบฉิวเฉียด2-3 ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดส่วนตัวผมไม่ได้ดูนะ ผมก็มาดู ย้อนหลังบ้างนะครับ แล้วก็คงจะเห็นกันแล้วว่าลิเวอร์พูลแพ้เนี่ย มันก็มีรายละเอียดที่ มีความผิดพลาดส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างลูกที่คอตัสซิมิกาสจับบอลลั่น แล้วพยายามจะตวัดคืนหลังแต่โดนฉกไปเนี่ย นะครับ นี่ก็ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันมีจังหวะที่แบบ นะควรจะทำได้ ดีกว่านี้นะครับควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่นั่นแหละครับ สุดท้ายมันก็แพ้ไป ลิเวอร์พูลพยายามที่จะกลับเข้าสู่เกมนะครับ ตีไข่แตกได้จากการทำเข้าประตูตัวเองของนักเตะตูลูส ได้ไม่กี่นาทีก็โดนเจ้าบ้านทิ้งห่างออกไป 3-1 จากตัวสำรองแม็กกี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแม็กกี้หรือมาร์กี้อะไรนั่นแหละนะครับ ก่อนที่จะได้ดีโคโชต้านะครับลงมา ยิงตีตื้นเป็น 2-3 ในช่วงท้าย แต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ แล้วก็เกือบจะตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ จากเจ้าหนูเจเรลคอนซ่าไหม แต่ก็ มี VR ริบคืนนะครับ จากบอลจังหวะก่อนหน้าที่อเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์เนี่ยบอลมันมา ไต่ขึ้นมาโดนแขนนะครับก็ตามนั้นครับ สุดท้ายลิเวอร์พูลก็แพ้ไป2-3 สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายครับ ผมก็พูดมาตั้งแต่คลิปเมื่อวันก่อนว่า แฟนลิเวอร์พูลเชียร์ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ว่าการจัดตัวแบบนี้แล้วไปเยือนลีกเอิงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแพ้ แล้วก็แพ้จริงๆนะครับ เซนเตอร์ใช้เจลมาติปกับเจเรลคอนซ่านะครับแบ็กซ้ายเป็นซิมิการ์ดแบ็กขวาเป็นโจโกเมสนะครับ ก่อนที่ต้นครึ่งหลังเนี่ย JK จะเอาเทรนต์อาโนลงมา แล้วก็ขยับ โกเมสไปเล่นทางซ้ายเอาซิมิการ์ดที่เล่นพลาดออกไป กองกลางใช้วาตารุเอนโดเล่น นะครับขนาบซ้ายขวาด้วย เอเลียสแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก่อนที่ต้นครึ่งหลัง JK ก็จะเอาโซโบลงเอาเอนโดออกนะครับ ข้างหน้านะครับก็มี โคดิกักโปออกสตาร์ตตัวจริงนะครับขวาเป็นเบนโดกซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ส ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนนูนเยสเปลี่ยนโชต้าเปลี่ยนซาร่าลงมา นูนเยสเองก็มีโอกาสที่จะยิงประตูนะครับเมื่อคืนนี้มีช็อตโล่งๆเดี๋ยวยิงวืดไปอีกโอ้โหตอนนี้กำลังโดนจับตาคือ3ประตูที่ เขาเป็นคนยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันเป็นลูกที่ยิงยากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกที่เหมายิง2ประตูใส่นิวคาสเซิล แบบเฉียบขาดทั้งที่เหลือ10คนคว้า3แต้มกลับบ้าน ไหนจะเป็นประตูที่เขายิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธในคาราบาวครับเข้ารอบ8แบบผีจับยัดมันมีแต่ลูกยากๆทั้งนั้นแต่พอลูกง่ายๆ ทั้งเกมที่ เสมอคู่แข่งใช่ไหมลูตันเมื่อสุดสัปดาห์ก็มีโอกาสยิงง่ายๆก็ไม่ได้นะครับแต่ลูกยิงยากๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเข้ากรอบ อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีซัดจ่อๆเขาวืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลมันก็ดูยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับดาวินคือมีช่วงที่เล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจแต่นั่นแหละครับเหมือนที่ดานิเอลสเตอร์ริดออกมาให้ข้อมูลว่าบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องยิงแบบเปี้ยงป้างเต็มข้ออะไรสัก ขนาดนั้นอาจจะต้องเรียนรู้วิธี ยิงที่มัน ไม่ต้องใช้แรงมากก็ได้นะครับก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับ แล้วมามองถึงโอกาสในการเข้ารอบลิเวอร์พูลก็อย่างที่ผมพูดไปว่าเก็บ9แต้มเต็มใน3นัดแรกเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับออกไปเยือนอาจจะมีหลุดเสมอหลุดแพ้ ก็มันเน้นในเกมในบ้านซึ่งเกมนัดต่อไปเนี่ยลิเวอร์พูลเจอกับ LASK ใช่ไหมหรือ LASK อะไรเนี่ยนะครับจะเล่นที่แอนฟิลด์ก็ไม่น่ามีปัญหาเก็บได้สักแต้มหนึ่งก็ลอยลำแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มชัวร์ๆก็ชนะไปเลย ส่วนนัดสุดท้ายก็ไปเยือน อีกหนึ่งทีมอะเซนกิลอสกิลิอุสอะไรนั่นนะครับก็ไม่น่าจะมี ปัญหากับเรื่องของการเข้ารอบจะเข้าที่1ที่2ของกลุ่มก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับซึ่ง คลิปนี้ขออนุญาตพูด ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับเกมเนี้ยมันก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะ rotation เยอะแล้วก็เยอะจริงๆนะครับก็ไปลุ้นกันในเกมสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ 3 ทุ่มที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติหลังจากพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลมีคิวไปเยือนแมนซิตี้นะครับซึ่ง แน่นอนด้วยฟอร์มการเล่นด้วยองค์ประกอบเรายังเป็นรองซิตี้อยู่แต่ถ้าพูดถึงการขับเคี่ยวกันอะไรต่อมีอะไรกันเนี่ยเราก็ยังพอที่จะทำให้แมนซิตี้เนี่ยพบกับความยากลำบากได้ผมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ ลิเวอร์พูลสามารถทำให้แมนซิตี้พบกับความยากลำบากได้แต่จะดีพอที่จะบุกไปคว้า1แต้มหรือ3แต้มที่เอติฮัดหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่แมนซิตี้มันอยู่ที่การเตรียมตัวของลิเวอร์พูลแล้วก็สภาพจิตใจว่าพร้อมแค่ไหนถ้าพร้อม ก็ไปลุยนะครับและความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลเมื่อคืนไม่ใช่เรื่องที่เด็กหงส์จะต้องมาเสียอกเสียใจอาจจะเสียดายแหมถ้าชนะก็เข้ารอบอะไรอย่างนี้ซึ่งมันผิดกับคู่อริตลอดกาลอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ พลาดท่า บุกไปแพ้ FC โคเปนเฮเกนนะครับ3-4 มีช่วงที่เล่นดีออกสตาร์ทนำก่อน แต่ก็มาพลาดโดนใบแดง แล้วก็เล่นกัน คือแมนยูอาจจะใช้คำว่าดวงแตกด้วยจังหวะช็อตใบแดงของ แรดฟอร์ดคือถ้าตามกติกาใหม่มันมีภาพช้ามาดูนะครับ อาจจะไม่ได้เจตนาในหลาย ๆ จังหวะนักเตะที่โดนใบแดงก็ไม่ได้เจตนาทำร้ายคู่แข่ง แต่มันเป็นการเข้าที่อันตรายนะครับ อย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยนะสไลด์พยายามแย่งบอลแต่มันหงายปุ่มเข้าไป หรือโรเมโรอะไรเงี้ยเจตนาเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันต้องการเล่นบอลแต่มันหงายปุ่มเข้าไป ก็เช่นเดียวกันนะครับของแรดฟอร์ดก็พยายามที่จะไป ครอบครองบอล control บอลแต่ว่ามันพลาดไป ย่ำใส่เท้าของคู่แข่ง กรรมการก็เช็ค VAR ก็ไล่ออกไป แต่แมนยูก็ควรจะรู้ว่าเฮ้ย เวลามัน จะจบครึ่งแรกแล้วพยายามรักษาสกอร์เอาไว้ให้ได้ กลายเป็นว่าโดนทั้งใบแดงเสียจุดโทษตีไข่แตกมาแป๊บเดียวโดนตีเสมอช่วงทดเจ็บครึ่งแรกอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเละครึ่งหลังก็เหมือนจะดีเพราะขึ้นนำได้อีกจากบรูโน่ แฟร์นันเดสจากจุดโทษ ก็รักษาทรงเอาไว้ไม่อยู่ ก็โดนเจ้าบ้านไล่รัวไป จากอยู่ที่ 3 ของกลุ่มหล่นมาอยู่ที่บ๊วยนะครับ โดน FC โคเปนเฮเกนแซงขึ้นไป นั่นขนาดว่าไบเยิร์นชนะกาลาตาสรายให้แล้วนะ เพราะนั้นแมนยูตกรอบหรือยังยัง แล้วก็มีผู้สันทัดกรณีหลายคนหรือว่าแฟน ลิเวอร์พูลแฟนแมนยูหลายท่านก็แอบแซวว่าเฮ้ยหรือเราจะเห็นแดงเดือดในยูโรป้าอีกครั้งหนึ่ง คือลิเวอร์พูลกับแมนยูเคยเจอกันในยูโรป้าลีกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นปีที่ JK มาคุมปีแรกไหมปีนั้นอ่ะชนะแมนยูแล้วลิเวอร์พูลก็เข้าชิง แล้วก็ไปแพ้เซบีย่าถ้าจำผิดขออภัย นะครับ ถ้าจำผิดขออภัย หรือเป็นอีกปีหนึ่งปีที่โอเลกุน่าโซชามาไหม เออนั่นแหละแต่มันผมจำได้ว่าเหมือนจะเจอกันในยูโรป้าลีกเนี่ยหนหนึ่งหรือเปล่า ถ้าจำผิดขออภัยนะ ถ้ามีอีกก็ไม่แน่ แล้วน่าจะเป็นปีสุดท้ายที่ ยูฟ่าจะใช้กฎนี้นะครับ คืออันดับ 3 หล่นมาเล่นถ้วยล่างอ่ะนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอกันแน่นอน